สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 3.2 นะครับ Wildtrak 4x4 ครับ 4 wheel เกียร์ออโต้นะคันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 539,000 บาทครับ ลูกค้าคิดดีๆก็จัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ10,000ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวดผมจัดระบบโอนเรียบร้อยแล้วฮะ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ภายในสวยๆนะเบาะหนัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะครับ ภายในสภาพใหม่กริบเลยครับ ขับ 4 นะฮะ 4 wheel รถสวยมากฮะ แม็กแต่งนะครับ ช่วงล่างทำมานะฮะ ยกสูงนะครับ ใส่กันโคลงเรียบร้อย โช๊คแต่ง สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829